ผมจะทำให้ดูนี่ วิธีการย้อมผมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ ผมคนนี้เขาเป็นคนเลี้ยงเป็ดแต่เขาอยากรอปีหนึ่งเขาขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วเขาก็อยากอยากย้อมผมให้ดำครับผมก็ลองสาธิตการย้อมผมให้ดูการผสมน้ำยาก็ตามส่วนที่บริษัทเขาเขียนมาในกลางข้างกล่องครับ นี่ครับผมย้อมให้ดู เพื่อที่ไม่ให้มันติดหูนี่เราจะเอาน้ำมัน ทาก่อนรอบหูนะครับเนี่ยน้ำมันหรือว่าเป็นน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันไขเทียน ก็ได้น้ำมันขี้ผึ้งก็ได้นะครับทาแล้วไม่ให้มันติดหู ครับผมเดินให้ดูรอบเลยนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน นี่ผมเอาน้ำมันเอาน้ำมันทาลูบๆน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะครับเนี่ยเป็นน้ำมันใส่ผมก็ได้ทาข้างหูทาให้รอบเลย ทาแล้วไม่ให้มันออกมาเลอะหัวเขาเนี่ย ใช้แปรงเราก็ใช้แปรงสีฟันอย่างอ่อนๆเลยครับ อันนี้เป็นวิธีเป็นเคล็ดลับที่ย้อมผมง่ายที่สุดสำหรับผู้ชายนะครับไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงย้อมเขาจะต้องมีการสระมีการไดมีการเซ็ตผมแต่ผู้ชายนี่เขาไม่ครับเขาจะตัดเสร็จเขาจะย้อมเลยแต่ต้องบอกแขกว่าให้เขาสระผมมาก่อน โดยไม่ต้องเกาหัว ครับนี่ผมให้ดูข้างหลังนะครับเนี่ย คือทรงนี้ก็เป็นทรงซอยกันเล็มธรรมดาเนี่ยแต่เราย้อมแล้วมันจะสวย เหมาะสำหรับคนหัวงอกที่อยากดำและอยากมีเมียเด็กนั่นแหละครับเขาถึงย้อมผมถ้าคนหัวดำไม่อยากมีเมียเด็กก็ปล่อยงอกไปมันก็ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เขาเป็นจิตใจเขาเป็นนักสู้ ครับคืออยากมีเมียเด็กครับ เหมือนอาจารย์อ้อนก็ไม่เคยเลิกก็เลิกเลยแล้วครับอยากได้ก็ไม่มีครับเพราะเขาไม่เอาคืนครับ นี่คือช่างอ้อนครับย้อมผมให้อย่างดี หลังจากเราทาเสร็จนะครับเราก็จะหวีผม ดูนะครับ วิธีการหวีผม เราก็ใช้หวีที่เป็นหวีใหญ่นี่แหละหวี หวีขึ้นหวีลงอย่างนี้เป็นเคล็ดลับ คือถ้าเราจะหวีลงมาทีเดียวมันจะไม่ติด แล้วก็หวีขึ้นไปอีกแบบนี้ครับเนี่ยหวีขึ้นอย่างนี้เนี่ย หวีหวีขึ้นอย่างนี้ให้มันติดข้างในด้วย ครับ นี่ให้หวีขึ้นอย่างนี้ครับ ให้หวีติดขึ้นข้างในอย่างนี้ครับเนี่ย นี่แล้วมันจะทำให้ผมนี่ดำดีแล้วก็ดำดกส่วนยี่ห้อยาย้อมผมจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ผมเชียร์ ดี บี นะครับ ยี่ห้อ ดี บี นี่ย้อมดีมากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมผมเชียร์ยี่ห้อของ ดี บี ทำให้ผมไม่ไม่ไม่บางแล้วก็ทำให้ผมหนาแล้วก็ย้อมแล้วผมก็ติดดำดี ครับ บริษัท ดี บี นี่ดูนะครับนี่ ถ้าใครสั่งซื้อก็ดูโค้ดนะครับนี่ ครับนี่ มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมดำนี่บริษัท ดี บี ครับ ขอบคุณมากนะครับถ้าสั่งซื้อจะย้อมติดดีมากเลยครับ ผมก็ช่วยโฆษณาให้เขาด้วยเขาก็อุปถัมภ์เรื่องของการไม่มีน้ำยาเขาก็ส่งมาให้ผม แต่ผมก็ขอบพระคุณบริษัท ดี บี อย่างสูง ซึ่งผมก็ได้มาโดยไม่ไม่ได้ขอนะครับคือเขาบริจาคให้มา ก็ขอบพระคุณมากนะครับบริษัท ดี บี ครับ สวัสดีนะครับชาวเน็ตครับตอนนี้มีลูกค้าเข้ามาอีกเยอะเลยครับเนี่ย ครับลูกค้าคนนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ย คนตัดก็คือคุณเติ้ลเนี่ยดูนะครับขาประจำเขา เดินขึ้นเก้าอี้เลยนี่ผมยังไม่ตัดนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยที่มาตัดกับช่างเติ้ลเป็นขาประจำเนาะ
จ้ะ
จ้าขอบคุณนะครับที่มาให้เป็นขาประจำช่างเติ้ลนะช่างเติ้ลพูดอะไรไหม
ไม่พูดดีกว่าครับ
เออไม่พูดดีกว่านี่ครับผมยังไม่ตัดครับ ผมก็ยอมผมต่อไปครับ
ไม่พูดดีกว่า
นี่ครับเพราะว่าแขกเขาไม่เขาไม่ขาดสายนะครับ เขาก็มาเรื่อยๆนี่เขานำหลานเข้ามาด้วยนี่นี่ หลานเขาก็น่ารักด้วยสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับผมเป็นคนขอนแก่นครับ
ผมเป็นคนขอนแก่นครับ
มากับแม่หรือพ่อ
มา ไหมครับที่พ่อ
มากับพ่อเนาะ
ใช่ครับ
ครับนี่ดูพ่อเขานะครับหน้าตาพ่อเขา
โอ้
สวัสดีพ่อนะครับเมื่อกี้ผมสัมภาษณ์เด็กแล้วเด็กบอกว่าเป็นพ่อจริงๆใช่ไหมครับ
ไม่จ้ะ
โอ้ขอโทษด้วยนะครับผมผิดผิดผิดเป้าเลยครับ ครับย้อมอย่างนี้นะครับวิธีย้อมช่างอ้อนก็แวะเวียนไปทั่วเลยครับ ไปทั่วครับ มีอะไรฝากถึงคนกรุงเทพไหม อ้าวไม่ฝากถึงเราจะบอกยังไงล่ะครับคุณป้อคุณเปิ้ลก็เป็นลูกชายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบ